สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับเราก็มา สนทนากันในหน้าเว็บของร้านเจเจมส์จันท์นะครับ ร้านเจเจมส์จันท์หรือร้านเจนาเชยเก่า ก็ได้เปิด ขายพลอยมาหลายปีนะครับจากประสบการณ์ที่ได้ทำพลอย มาตั้งแต่ เล็กๆอายุประมาณ13ก็ได้เริ่ม มาหัดเรื่องทำพลอยแต่เห็นพลอยมาตั้งแต่เล็กๆเลย7ขวบนะครับเราก็มีความชอบเรื่องพลอยเราก็เลยทำพลอยมา จนอายุ ก็ร่วมจะ50อยู่แล้ว47ก็เลยชำนาญในเรื่องพลอยเราก็เลยเปิดหน้าเว็บเพื่อจะให้ความรู้เรื่องพลอยกับบุคคลที่สนใจอยากได้พลอยแต่บางครั้งก็กลัวพลอยแท้ กลัวพลอยไม่แท้นะครับ ก็เลย เปิดให้ คำปรึกษา สนใจก็โทรมาปรึกษาที่เบอร์โทรก็087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็เป็นร้านที่ ขายพลอยสำเร็จรูป แล้วก็มีทั้งสั่งทำถ้าท่านซื้อพลอยเรา หรือซื้อพลอยเราและสั่งทำเป็นตัวเรือนไม่ว่าจะเป็นทองคำขาว ก็ตามรูปแบบต่างๆถ้าท่านซื้อพลอยเราเราก็รับทำนะครับ หรือจะรับ ไปขายในรูปแบบของพลอยเม็ด พลอยสำเร็จรูปหรือว่าพลอยที่เป็น เครื่องประดับนะครับก็สนใจก็มาปรึกษากับเราได้เราต้องการบุคคลที่มีความตั้งใจที่จะทำงานไม่ว่าจะเอาไปขายทาง กลุ่ม หรือว่าเอาไปขายทางอินเทอร์เน็ตเราก็ยินดีจะสนับสนุนและก็ ให้คำปรึกษานะครับเพราะช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจของ โลกเรา ก็พอไปได้ คนที่มีกำลังเงินที่จะซื้อพวกพลอยก็พอมี จำนวนไม่น้อยแต่ว่ากลัวพลอย ไม่จริงเรียกว่ากลัวพลอยปลอมแต่ถ้าเราการันตีและให้ความมั่นใจแล้วก็เชื่อถือพลอยจริงก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าพลอยจริงเนี่ยจะหมดแล้วก็เป็นเฉพาะพลอยเนื้อแข็งพลอยจังหวัดจันทบุรี พลอยประเทศไทยที่ผมมีอยู่ ในสต็อกส่วนหนึ่งที่จะนำออกมาขายเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมคือสร้างสถานปฏิบัติธรรมคือวัดพระศรีเมตไตรในวันข้างหน้าหรือว่าวัดพระศรีอานเนี่ยแหละ ที่หลายคนได้ ศึกษาก็จะรู้ว่ายุคหน้ายุคต่อไปก็ยุคพระศรีอานแต่ชาตินี้เราต้อง ทำบุญกุศลผูกบุญสัมพันธ์ไว้กับบุคคลหลายๆระดับหลายๆชาติเพื่อจะได้มา ใหม่ในภพใหม่คือโลกพระศรีอาน แต่ชาตินี้เราต้องเตรียมสร้างฐานบุญคือปลูกฝังจิตเมตตา สุดช่วยเหลือชาวโลกที่มีทุกข์ก็ให้พ้นทุกข์ก็เจริญปณิธานของพระศรีอานที่ว่าจะแปรเปลี่ยนโลกโลกีให้เป็นโลกแห่งดอกบัวบาน พระศรีอานจะมาก็ต้องมีการเก็บครั้งใหญ่ก็คือเก็บ มนุษย์ที่มีกรรมออกก็จะเหลือแต่มนุษย์ที่บุคคลที่มีบุญที่สั่งสมบุญมาไม่สร้างกรรม แล้วที่หลงผิดก็หยุดแล้วก็หันเหชีวิต เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่มาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ นิสัย ที่ผ่านมาที่หลงผิด ก็เบื้องบนก็ประกาศนิรโทษกรรมให้ในวันนี้ทางร้านเจเจมจันก็มีเป้าหมายที่จะทำงานก็คือ สร้าง ห้องพระ สร้างสถานที่ให้ผู้ที่มี ความทุกข์กายทุกข์ใจมาปฏิบัติธรรมนะครับเราก็มีเป้าหมายแล้วก็มีสถานที่รองรับไว้แต่ตอนนี้ต้องการเงินทุนแต่นี้ว่าเงินทุนที่มาจากไหนก็ต้องมีการ เริ่มต้นจากตัวเองก่อนคือตั้งเป็นกองทุน จากตัวเองก็คือมีทุน จากตัวเอง นำมาจำหน่ายแล้วก็นำมาสร้างเพื่อที่จะได้ เป็นผู้เริ่มให้หลายคน ให้หลายคนเห็นโครงการของเรา นะครับวันนี้เราจึงมานั่งขายพลอยทาง YouTube ใส่ภาพใส่วิดีโอไว้มากมายเพื่ออะไรก็เพื่อให้ทุกคนได้ ประจักษ์ในธรรมะจริงพระองค์การสวรรค์จริง หลักสัจธรรมจริง แล้วเราก็จะได้เจอกันใน ไม่ช้าถ้าเราทำสำเร็จหลายคนก็มีโอกาสมาเจอเราได้นะครับไม่ว่าจะทุกชาติทุกภาษาทุกระดับชั้น จนรวยไม่เกี่ยวครับคือ มนุษย์เรา มีอยู่ที่จิตใจนะครับ บนจนรวยก็จิตใจอันเดียวกัน ไม่ได้แบ่งเชื้อชาติไม่ได้แบ่งชั้นไม่ได้แบ่งความจนความรวย เราทำงานนี้ก็เพื่อ ทุกคนทุกระดับนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมจันทร์ ตอนนี้ก็กำลัง ระดม หาคนที่จะมาร่วม นำพลอยที่มีอยู่ ไปจำหน่ายตามที่ต่างๆนะครับเราก็มีพลอยให้ท่านขายแต่ขอให้ท่านตั้งใจและมีความจริงใจ ในการที่จะทำงานเพราะโครงการเราก็ตั้งเป้าไว้สูงมากที่จะทำงานนี้เพื่อชาวโลกไม่ใช่แค่ระดับ ภายในประเทศระดับต่างประเทศก็มาร่วมได้ เราก็ติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ดังนั้นใครจะทำจริงๆจังๆก็โทรคุยกันได้นะครับ ที่ร้านเจ เจมส์ จันท์ทุกวันนะครับ เบอร์โทรขอย้ำอีกทีครับ 087-1505601 นะครับ 087-1505601 เบอร์บ้านก็ 039389281 ครับ